ครับสวัสดีครับพี่น้อง ครับมื้อนี้ผมลุงสอนคนนอนนา สิพาพ่อแม่พี่น้องมาชมบรรยากาศในสวนทุ่งนาอินทผลัมครับ
ยัง
มื้อนี้มีน้องนาครับเพิ่นมาเล่นน้ำเด้อครับเพิ่นมาชมสวนอินทผลัมครับพี่น้อง ครับเพิ่นก็มา อุดหนุนที่สวนลุงสอนคนนอนนาครับพี่น้องมื้อนี้เนาะครับตอนนี้น้องนาเพิ่นก็อยู่พี่เอาพี่น้องมาทักทายเพิ่นจักหน่อยครับพี่น้องครับเอาสวัสดีครับน้องนา
สวัสดีค่ะ
ครับผมเป็นอย่างไรเนาะครับอยู่ดีมีแห้งบ่ครับช่วงนี้
ค่ะ สบายดีค่ะ
ครับหลังจากที่คลิปผ่านๆมา ตาที่น่านแล้วครับพี่น้องก็ได้ติดตาม น้องหน้าครับที่ อ่า เฟซบุ๊ก ยังก่อครับน้องหน้า
จินตนาจันชนะค่ะ
ขอจินตนาจันชนะเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
นี่แหละครับคือน้องนา น้องนาสาวนานานาอุบลแม่นบ่ครับหรือสาวอุบลคนนอนนาครับ
แม่น นานาสาวอุบลค่ะ
หน้าหน้าสาวอุบลคนนอนหน้าเนาะครับเนาะถ้าพี่น้องติดตาม อ่าช่อง YouTube ของลุงสอนก็จะเห็นเพิ่นอยู่ครับ ในคลิปที่น้องหน้าเพิ่นปลูกมันครับเพิ่นปลูกมันหน้าครับเป็นจังไดครับน้องหน้าผลผลิตเก็บแล้วเบิดแล้วบ่
แล้วเบิดแล้วค่ะ เหลือแต่มันปี
ครับโอ้เหลือมันปีหมานแหน่อยู่เนาะครับเนาะปีนี้
แม่น หมานอยู่ค่ะ
หมานอยู่ครับ น้องหน้าเพิ่นว่าหมานอยู่ครับเพิ่นก็ มาเยี่ยมสวนลุงสอนครับมื้อนี้ เอาน้องหน้ามื้อนี้ เพิ่นมาอุดหนุน
ค่ะ
อินทผลัมครับที่สวน ครับ มื้อนี้เอาน้องหน้าไปชิมแล้วก็ไปตัดเอาเลยครับชิมเบิ่งครับมื้อนี้ให้น้องหน้าเพิ่น
ค่ะ มามามา
มาชิมมาเลือกเอาเองครับพี่น้อง
มามามา
ครับ
มา มาซิมเอาซิมซิม
เอาชิมเบิ่งครับไอ้ว่า
ซิมเบิ่ง
ครับ หวานบ่แซ่บบ่แล้วก็ตัดเอาครับ
<laughs> โอ้
เป็นจั่งใดครับ หวานอยู่บ่ ครับหวานอยู่ครับ
<laughs>
หลังจากที่น้องหน้าเพิ่นเลือก
สิซิม
ได้หลายต้นครับพี่น้องตอนนี้เพิ่นก็ตัดไปแน่แล้วเนาะ
แม่น แม่นค่ะ
ครับเพิ่นก็ตัดไปแน่แล้วให้เพิ่นเลือกเอาเลยครับว่าเพิ่นมัก ทลายใดเพิ่นหวาน
<laughs>
มักทลายใดก็ให้เพิ่นเลือกเอา เอาตัดเอาเลยครับน้องหน้ามื้อนี้ชิมเบิ่งก่อนครับผม
ซิมได้บาดนี้ <laughs>
ครับเดี๋ยวให้น้องหน้าเพิ่นชิมเบิ่งก่อนครับพี่น้อง การกินอินทผลัมจะให้แซ่บนี่ต้องต้องกัดทั้งยาวครับน้องหน้า
อืม
ครับกัดตามยาว ครับ
หวานค่ะ
ครับเดี๋ยวให้เพิ่นเซามีแห้งก่อนเพิ่นค่ายำอยู่
<laughs>
เพิ่นยังฟังรสชาติอยู่ครับว่าเป็นจังได ครับเป็นจังไดครับน้องหน้า
หวานอยู่ค่ะ
หวานอยู่เนาะ ครับ
มักมัก
โอ้เพิ่นมักละหวานเพิ่นสิตัดเด้อครับพี่น้องเอาตัดเลยครับน้องหน้าเลือกเอาเลยครับเส้นไหนที่มันสุกครับ
<laughs> ตัวนี้น่าจะ
หลังจากที่เพิ่นตัดมาหลายต้นครับพี่น้อง
แม่นค่ะ
มื้อนี้เพิ่นมาอุดหนุนฮอดสวนเลยครับ
หวานแซ่บดีค่ะ
ครับ
ตัดเลยค่ะบาด
ครับเอาตัดเลยครับน้องหน้า
ไอ้
ครับโอ้ยหน่วยงามๆเลยครับพี่น้องอินทผลัมครับ
แม่นค่ะ
ที่สวนลุงสอนคนนอนนาพาเลาะครับพี่น้อง
งามค่ะ งามทุกทลายเลยค่ะ
ครับ งามทุกทลายเลยน้องนาเพิ่นว่า
ซิมซิมมาเกือบเบิดทุกทลายแล้วค่ะ
<laughs> เจียมมาเกือบเบิดทุกทลายละ
<laughs>
ครับ
มีแต่หน่วยงามๆเลยค่ะ
ครับ เป็นไงครับน้องหน้า
ค่ะ
ตัดแล้วแล้วเนาะ
ตัดแล้วล่ะค่ะ
ครับถือใจมันยังบ่
ถูกใจปานหยัง
คือจะถือใจอยู่เนาะ
ตัดเอาเอง
<laughs> ตัดเอาเอง
<laughs> อยากได้งามปานใดตัดเอาเองเลยค่ะ มีแต่หน่วยแบบ
ครับ
งามๆเลยเนาะค่ะ
ครับ ครับมีตัวน้อยงามๆเลย
หน่วยงามๆใหญ่ๆเลย
ครับ งามคือผู้ถือ
มื้อนี้ก็พิเศษ
<laughs> งามคือน้องหน้า ครับ
พิเศษตัดเอาเอง
ครับ
ผู้ใดไอ้อยู่แถวโซนใกล้ๆก็มาเยี่ยมชมสวนเพิ่นได้เนาะค่ะ
ครับ
เจ้าของสวนเพิ่นก็ใจดี
ครับ
ซิมแล้วก็อิ่มไปละครึ่งหนึ่งละ
ซิม ครับ ซิมจังจังคอยตัด จังคอยเลือกครับ
แม่นค่ะ
พี่น้อง
ซิมก่อน
ครับ ให้ถือใจก่อน ถ้าบ่ถือใจก็ก็บ่ต้องตัดครับพี่น้อง ซิมหาเอาจนพอใจครับ
แม่นค่ะ
จังคอยตัดครับ
แม่น
หรือว่าอยู่พี่น้องเฮาเฮ็ดงานอยู่ทางไกลกรุงเทพหรือว่าอยู่ต่างประเทศเด้อครับเพื่ออยากจะอ่าสั่งจองให้ทางครอบครัวทางบ้านลุงสอนก็รับออเดอร์แล้วก็ส่งให้ครับพี่น้อง
เลือก ผู้ใดอยู่แถวไกลๆก็มาเบิ่งเอาเองเลยค่ะ มาเลือกซิมพร้อมนี่ล่ะ
ครับ
<laughs>
มาซิมคือน้องหน้าเพิ่น
แม่น
เพิ่นมามื้อนี้นะครับพี่น้อง
อืม ก็เลือกเอาจนถูกใจพู้นเนาะค่ะ
ครับ
คุ้ม
สุดคุ้มเลยครับน้องหน้ามื้อนี้
<laughs> คุ้ม <laughs> พู้น พู้นผู้ติดตามก็จนอิ่มเป่งเป้ง
ครับ โอ้ผู้ติดตามครับ
<laughs>
ผู้ติดตามก็สองครับ
แม่นค่ะ ผู้ใดอยากมาชมก็มาได้ซุมื้อเนาะค่ะ สวนเพิ่นก็เปิดซุมื้อ
ครับเปิดซุมื้ออยู่ครับน้องหน้าช่วงนี้ก็ผลผลิตทางสวนก็เริ่มจะสุกแล้วครับ
แม่น แม่นค่ะ
ผมลุงสอนก็เริ่มตัดส่งให้
หนึ่งสองสามสี่
ลูกค้าที่เพิ่นสั่งจองครับก็เริ่มทยอย
เออดีเจ็ดเลขเจ็ด
ส่งเด้อครับพี่น้อง สำหรับผู้ที่บ่ทันใจไอ้บ่ทันได้ก็อย่าทันฟ้าวน้อยใจเด้อครับ เพราะว่ามันก็มีหลาย
ออกเอาเอาอันจังว่ามัน
อ่าหลายออเดอร์เนาะครับเนาะครับก็จะพยายามทยอยส่งครับ เพราะว่าทางสวนลุงสอนก็บ่อยากจะส่งที่ว่าอ่าลูกอินทผลัมบ่สุกก็จะส่งให้ลูกค้าจังซี่นะครับก็ย้านเสียทางสวนนำครับก็เลยอ่าบางลูกค้าทางลุงสอนก็ได้ทักแชทไปบอกเพิ่นว่าอ่าอาจจะย้านรอนานจังซี่นะครับก็เลยบอกเพิ่นว่าใจเย็นๆแหน่จักหน่อยเด้อรับรองว่าอ่าได้รับทุกออเดอร์ครับที่สั่งจองไว้กับลุงสอนบ่ว่าจะเป็นแบบทลาย หรือว่าแบบ สั่งเป็นกิโลครับพี่น้องถ้าเป็นกิโลอยู่สวนลุงสอนก็จะขายอยู่มีสองไซส์ครับพี่น้อง
ไป
มีราคา อ่าร้อยแปดสิบถึงสองร้อยบาทครับพี่น้องอันนี้คือหน้าสวนเด้อครับเด้อบ่ทันได้รวมค่าส่งครับพี่น้อง ครับ อ่าส่วนเป็นทลายครับพี่น้องถ้าพี่น้องมาสั่งจองแบบเบิดทลายก็จะได้ในราคาถูกครับ อ่าที่สวนลุงสอนก็จะขายให้พี่น้องผู้ที่เขามาสั่งจองแบบทลายก็จะอยู่ที่กิโลละร้อยห้าสิบบาทครับพี่น้องครับ อ่าหมายถึงว่าเฮาตัดยกทลายนะครับยกเบิดทลายสั่งเบิดทลายครับจะได้ในราคาที่ร้อยห้าสิบครับถ้าเอาแบบเป็นกิโล อ่าจะมีสองไส้ครับ ถ้าไส้น้อย คือยังหนองหน้าเอามือนี่ ก็อยู่ที่ร้อยแปดสิบบาทครับพี่น้อง ขนาดไส้นี่เนาะครับนี่แหละครับขนาดไส้ถ้าไส้ใหญ่กว่านี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยครับพี่น้อง ครับ อ่าเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้เบิ่งครับพี่น้อง ถ้าไส้ใหญ่สองร้อย ถ้าส่งทางไกลต่างจังหวัดก็จะคิดค่าส่งเพิ่มห้าสิบบาทครับต่อโล ครับโลหนึ่งก็จะบวกค่าส่งเข้าไปเป็นสองร้อยห้าสิบ ถ้าสองโลก็จะเป็นแค่สี่ร้อย ห้าสิบบาทครับพี่น้องครับ ถ้าสามโลก็จะตกอยู่หกร้อยก็จะฟรีค่าส่งครับ
อืม
ครับ
คุ้ม
ครับคือคุ้มนะครับ ถ้าเอาก็คือสามโลเลยนี่จะบ่มีค่าส่งนะครับพี่น้อง ครับ
คุ้มกว่ากันเนาะค่ะ
ครับผมแมนครับน้องหน้าครับ เอาขอบคุณน้องหน้าครับมื้อนี้ที่มาอุดหนุนสวนของลุงสอน
ค่ะ
ครับ เอาครับ
ไม่
น้องหน้าย่างชมเบิ่งก็ได้เด้อครับเด้อก่อนจะกลับบ้านครับเพิ่นก็กลับบ่ไกลดอกครับพี่น้องบ้านเพิ่นก็อยู่ใกล้ๆกันกับ
<laughs> แม่นค่ะ บ่ไกล
ลุงสอนเองครับพี่น้อง
ซิม ซิมเบิดทุกทะ
ครับมื้อนี้ก็อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับพี่น้องเอ้ยครับ
<laughs> บรรยากาศดีค่ะ
ครับบรรยากาศดีครับในสวนมื้อนี้
ยามแลง
ครับยามมื้อแลง
ลมพัดว่อยๆ
มีลมพัดเย็นๆครับ อีกจักหน่อยฝนก็จะตกมาจักครับเนี่ยช่วงแลง
อืม บรรยากาศดีแรงสวนเพิ่น
ครับ
ต้นพู้นกำลังสิ อันนี้
ครับต้นไหนยังน้อยอยู่ครับน้องหน้า
ได้ผลผลิตอีกตัวล่ะ
ต้นไหนยังน้อยอยู่ครับ
โอ้ย ตาออนซอนนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
โอ้ พู้นน่ะ เพิ่นได้ผลผลิตดี <laughs> โอ้ บรรยากาศดีคักสวนเพิ่น มีเถียงน้อยนำเด้อพี่น้องพู้นน่ะ
ครับตัวนั้นก็จะเป็นซุ้ม เถียงนาน้อยครับพี่น้อง พอได้นั่งเซามีแฮง
ผู้ใด ผู้ใดเลาะกินอิ่มเมื่อยแล้วก็ขึ้น ขึ้นนอนเถียงน้อย
ขึ้นไปนอนก่อนครับ
<laughs>
คือน้องหน้าเพิ่นว่านั่นนะครับผู้ใดกินอิ่มแล้วขึ้นไปนอนเด่นเทิงเถียงน้อยก็ได้ครับพี่น้อง ครับตรงนี้ก็จะเป็นเถียงน้อยครับ
โอ้ ลมพัดโชยๆ
ครับ เฮ็ดไปท่านั่งครับผู้ที่มาเยี่ยมชม สวนก็แวะขึ้นมานั่งครับมาพักมากินน้ำได้ครับพี่น้อง
พู้น อ่าโอ้ยพู้นเพิ่นเฮ็ด
ครับ
ขึ้นขึ้นไปเบิ่ง พู้น ระวังเหยียบเปิ่น <laughs>
<laughs>
บรรยากาศดีค่ะ
ครับ
เบิ่งขึ้นส้มเถียงหน่อยเบิ่งเบิ่งก่อน
เอา น้องหน้าเพิ่นขึ้นส้มเถียงหน่อยครับพี่น้องเอ้ย
อ่า โอ้ ปัดโธ่ปัดโธ่ มีผู้ใดมาเยี่ยมชมสวนนี้มีหม้องบริการ
ครับ
นั่งพักผ่อน
นั่งพักผ่อนได้ครับอยู่เทิงสวนเนี่ย
นอนพักผ่อน
ครับนอนพักผ่อนครับมีเสื่อมีสาดครับพี่น้อง หมอนก็มีเด้อพี่น้องอยู่ข้างบน ที่ไว้หมอนตรงนั้นครับ บรรยากาศก็จะมองไปข้างนอกก็จะประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ครับลมพัดเย็นๆครับยามมื้อแลง
บรรยากาศดีแฮะ
ครับบรรยากาศดีอยู่ในสวนนี่ครับ มองออกมาข้างนี้จะเป็น อินทผลัมครับพี่น้องข้างนี้
ลม ฝนสิมาติ
เอาขอบคุณครับน้องหน้า
ค่ะ
ครับผมอ๋อโชคดีครับน้องหน้าเดินทางปลอดภัยครับครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ ได้ของมัก